สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป.3 โรงเรียนบ้านในผลนะครับ วันนี้มาพบกับครูแชมป์อีกแล้วนะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับเนาะ เป็นยังไงกันบ้างอาทิตย์ที่แล้วครูได้ให้การบ้านไปใช่ไหมเอ่ยนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ 1.1 นะครับเป็นยังไงกันบ้างยากกันใช่ไหมเห็นบางคนก็ส่งมานะครับ บางคนก็ทำถูกต้องแล้วนะครับ แต่บางคนก็ยังต้องแก้ไขอยู่เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ครูจะมาเฉลยใบงานนะครับ ครูยังจะไม่ขึ้นเรื่องใหม่แล้วกันเนาะนะครับ ครูให้โอกาสคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็คนที่ผิด แล้วก็ให้แก้ไขให้ถูกต้องนะครับทำลงใน สมุดของตนเองนะครับเนาะโอเคนะครับ ตั้งใจฟังกันนะครับเนาะวันนี้ครูจะยังไม่ขึ้นเรื่องใหม่เนาะโอเคนะครับ ข้อที่1ครับ ข้อที่1อ่านโจทย์พร้อมกันก็ดีนะครับเนาะ1ให้นักเรียนทำไมลูกวาดภาพในตำแหน่งที่หายไปใช่ไหมให้วาดภาพในตำแหน่งที่หายไปและบอกเหตุ ใดจึงคิดว่าเป็นภาพนั้น ให้บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมเรา ถึงวาดรูปนี้ลงไปถูกไหมลองสังเกตนะครับรูปแรก เป็น ตัวต่อต่อกันเป็นตัว L ใช่ไหมเป็นตัว L แบบนี้ถูกไหมครับแล้วมีสีแดงตรงนี้1อันแล้วก็มีสีเหลืองสีส้มใช่ไหมลูกสีส้มตรงนี้2อันถูกไหมแล้วมาดูรูปที่2สิ สังเกตไหมว่าตำแหน่งสี แดงมันเปลี่ยนใช่ไหมจากอยู่ตรงนี้ กลายเป็นมาอยู่ตรง นี้ ถูกไหม แล้วก็สีส้มตรงนี้ก็กลายมาอยู่ตรงนี้ หมายความยังไงลูกมันเกิดการอะไร ลูกสังเกตนะมันเกิดการหมุนใช่ไหมลองสังเกตดูดีๆลูกเมื่อเราหมุนตัวนี้ ไป1ครั้งถูกไหมหมุนตัวนี้ไป1ครั้ง ก็จะทำให้เกิดรูปภาพ ตัวนี้ใช่ไหมสังเกตสีแดงนะลูกสีแดงก็จะมาอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับส่วนสีส้มก็จะตั้งมาอยู่ตรงนี้ต่อไปรูปที่3นะครับรูปที่3เนาะ เมื่อเราหมุนตัวนี้ไปอีก1ครั้งถูกไหมหมุนตรงนี้ ไปตรงนี้อีก1ครั้ง ตัวสีแดงก็จะมาอยู่ข้าง ล่างแล้วสี เหลืองก็จะมาอยู่ด้าน บนถูกไหมเหมือนไหม หมายความว่ามันหมุนไปทางนี้ใช่ไหมลูกมันหมุนไปทางนี้ ดังนั้นรูปต่อไปมันต้องเป็นอย่างไรถูกไหมครับ เราก็ต้องวาดมันลงไปใช่ไหมครับ สีแดงใช่ไหมมันหมุนมาใช่ไหมลูกหมุนมาทางนี้ถูกไหมดังนั้น สีแดงต้องอยู่ตรงไหนลูกสีแดงก็ต้องอยู่ตรง นี้ใช่ไหม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวครูขอลอง สีแดงก็ต้องอยู่ตรง ด้านนี้ถูกไหมอยู่ด้านนี้จากนั้นสีอะไรลูก สีส้มจะไปอยู่ตรงไหนเมื่อมันหมุนมาทางนี้ สีส้มก็ต้องอยู่ยังไงลูกอยู่ ฝั่งนี้ใช่หรือไม่ อยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ ระบายสีมันหน่อยสีส้มเนาะ สีแดง เห็นไหมเอ่ย ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ใครผิดก็ แก้ไขนะครับใครผิดก็ให้แก้ไขเนาะ สังเกตนะครับว่ามันหมุนใช่ไหมลูกหมุนไปในทางไหน หมุนไปทาง ซ้ายใช่ไหมหมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางซ้ายไหมครับ สังเกตไหมลองนึกภาพนะเหมือนตัวต่อลูกตัวต่อ ดังนั้นภาพนี้เป็นภาพที่ถูกต้องนะครับใครวาดแบบนี้ก็ถูกต้องเลยนะครับถูกต้องไม่คะแนน จากนั้นข้อ2นะครับข้อ2ให้นักเรียนนะลูกวาดลูกศร ระหว่างช่อง โดยเริ่มจากนกสีแดงถูกไหมไปยังหมูสีเขียวถูกไหมครับนกสีแดงอยู่ตรงนี้ หมูสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อแสดงเส้นทางนกที่จะเคลื่อนที่ไปหาหมูโดยไม่ชนกับระเบิดแล้วตอบคำถาม นักเรียนต้องพานกสีแดงถูกไหมลูก นกสีแดง ตรงนี้ไปหาหมูตรงนี้โดยห้ามยังไงลูก ผ่านระเบิดไหมห้ามไปแตะระเบิดห้ามไปเดินใส่ระเบิดถูกไหมครับ วิธีทำนั้นไม่ยากนะครับก็ ให้นักเรียนนะลูกตีกรอบนะครับ ให้ตีเส้นมันจะดูง่ายนะครับเนาะสังเกตไหมว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมลูกมันจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้ถูกไหม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้ทุกอันเลยนะครับต่อกันอย่างนี้ หมายความว่าวิธีง่ายคือครูให้นักเรียนลูกตีเส้นนะครับใครที่ปริ้นมาแล้วก็จะง่ายหน่อยนะครับเนาะใครที่วาดรูปก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยทำไปนะครับไม่รีบไม่รีบ เราก็ตีเส้นให้มันนะครับเพื่อที่จะ วาดลูกศรได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะ อย่างนี้ ให้ดีก็ควรใช้ไม้บรรทัดนะครับเนาะจะได้ ตรงถูกไหมฮะ ตีเส้นแบบนี้เห็นไหมว่ามันเป็นช่องว่างถูกไหมช่องว่างเท่ากันหมดเลยถูกไหมครับ อ่ะ จากนั้น เราก็พานกสีแดงเดินนะครับอย่าลืมนะเขาบอกว่าอะไรลูก ให้วาดอะไรลูกลูกศร ระหว่างช่อง นักเรียนเขาเข้าใจคำว่าระหว่างไหมครับ ระหว่างนะลูกระหว่างช่องไม่ใช่ข้างในช่องนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับ อ่ะนกอยู่ตรงนี้แหละ ลูกศรอยู่ตรงนี้แหละ จากนั้นเราควรเดินตรงไปไหม เราเดินตรงไปตรงนี้ไหม ไม่ได้ถูกไหมเราก็ควรเลี้ยวอะไรลูกเลี้ยว ขวาถูกไหมหน้านกไปทางลูกศรนะลูก เริ่มแรกหน้านกไปทางนี้ถูกไหม จากนั้นนกก็ต้องเลี้ยว ขวาถูกไหมครับเลี้ยวขวาเสร็จจากนั้นเดินตรงไป ตรงนี้ หรือว่าเดินตรงไปเลี้ยวขวาตรงนี้หรือว่าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ดี ให้ตอบก็คือควรจะต้อง เลี้ยว ซ้ายถูกไหม เลี้ยวซ้าย แล้วก็เดินตรง ไป ถูกไหมฮะ แล้วก็เดินตรงไปอีกไหม ได้ไหมเดินตรงไปอีกไหมไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยวอะไรลูก เลี้ยว ขวาหรือซ้ายอันนี้คือด้านขวาอันนี้คือด้านซ้ายควรจะเลี้ยวขวาหรือซ้าย ควรจะเลี้ยว ด้านซ้ายถูกไหมเลี้ยวด้านซ้าย จากนั้นก็เดิน ตรงไปถูกไหมลูกเพราะว่ามันไม่มีระเบิดถูกไหมเราต้องหลบระเบิดนะอย่าลืม แล้วก็เดินตรงไปอีกไหม เดินตรงไปอีกไหมไม่เดินเลี้ยวเราก็ต้องเลี้ยวอะไร ตอนนี้หน้าเรามาหันมาทางนี้นะลูกห้ามมาหันมาทางนี้นะ เราต้องเลี้ยวอะไร เลี้ยว ขวาถูกไหมเลี้ยวขวา ลองนึกภาพนะว่านักเรียนหันหน้ามาทางนี้นะลูกเลี้ยวขวาจากนั้น ก็ทำไมลูกเลี้ยวขวาไหมเลี้ยวขวาคืออย่างนี้โดนระเบิดไหมโดน จากนั้นก็ต้องเดินตรงไป ถูกไหมครับเดินตรงไปจากนั้นก็ เดินตรงไปได้ไหมไม่ได้เจอหินนะครับก็คือให้เลี้ยวอะไรลูก ซ้ายหรือขวา ก็คือเลี้ยว ขวานะครับเลี้ยวขวาเนาะจากนั้นก็เดินตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะหมูยังอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็เดินตรงไปอีก จากนั้นก็ให้ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอันนี้ซ้าย อันนี้ขวาควรเลี้ยวอะไร ก็ต้องเลี้ยว ขวา ถูกไหมฮะเลี้ยวขวาตรงนี้ จากนั้น นกแดงถึงหรือยังนกสีแดงถึงหรือยังถึงหมูเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือแผนผังการเดินของ เรานะครับแผนผังการเดินของเรานะครับซึ่งเป็นแผนการเดินที่ถูกต้องนะครับไม่โดนกับระเบิดถูกไหมไม่โดนกับระเบิดไม่ระเบิดนะครับเนาะ จากนั้นเราก็มา ตอบคำถามนะครับตอบคำถามเนาะ ข้อย่อยของข้อ2นะครับเขาถามว่า ถ้านกสีแดงเดิน1ก้าวจะเดินผ่าน1ช่องจงบอกจำนวนก้าวในการเดินทั้งหมดหมายความว่ายังไงนะครับเขาบอกว่าถ้านกสีแดงเดิน1ก้าวจะเดินผ่าน1ช่องก็หมายความว่า ใน1ลูกศรถูกไหมลูก ใน1ลูกศรเนี่ยมันก็คือการเดิน1อะไรลูก เดิน1ก้าวนั่นแหละคือ1ก้าวเท่ากับ1ช่องถูกไหมหมายความว่าเราก็นับไปเลยถูกไหมนับลูกศรที่เราทำไมลูกวาดลงไปว่ามีกี่อันถูกไหมอ่ะให้ตอบเองแล้วกันเนาะนี่ครูทำให้แหละนะครับให้นับเองแล้วกันว่ามีกี่ อันนะครับก็ตอบไปเลยนะครับตอบไปว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็ตอบไปเลยว่า เขียนลงสมุดด้วยนะอาจจะไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะครับต้องวาดรูปก็ได้ถ้ามันยากไปนะครับแต่ถ้าใครปริ้นติดได้ก็จะเยี่ยมดีมากเลยนะครับเนาะ ก็ นะครับตอบไปเลยนะครับเขียนลงสมุดด้วยนะครับเนาะตอบว่าอะไรครับเดินกี่ก้าวก็ตอบไปจุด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  9ถูกไหมเขียนตรงนี้ ขอให้บอกจำนวน9นะลูกจำนวน9นะครับ ต่อไป เขียนคำอธิบายในการเดินทางครับเขียนคำอธิบายในการเดินทางของตัวละคร เป็นขั้นตอนอันนี้จะเยอะขึ้นมานิดนึงเขาว่าเป็นขั้นตอนมันเป็นยังไงใช่ไหม มาเดี๋ยวครูจะทำให้ดูครับเป็นขั้นตอนก็ครูขอย้อนมาหน้าที่แล้วครับเป็นขั้นตอนก็เป็นเหมือนแบบนี้นะลูกเห็นไหมครับเป็นเหมือนแบบนี้เลยก็คือมี คำว่าเริ่มต้นถูกไหมลูกแล้วก็มีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ถูกไหมลูกแล้วก็ข้อ6ถูกไหมแล้วก็จบการทำงานถูกไหมครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับเนาะถูกไหมครับมี1 2 3 4 5แล้วแต่ว่า ขั้นตอนเรามีเท่าไหร่นะครับเราก็มาดูของเราถูกไหม ว่าขั้นตอนของเราเป็นอย่างไรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าอย่างไงถูกไหมครับ ผู้เห็นบางคนนะครับวาดแบบนี้ วาดเป็นแบบเขาเรียกว่าใช้แบบ สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ซึ่งก็ถูกนะครับเหมือนที่ครูเคยสอนไปเมื่อตอนแรกถูกไหม ผังงานแบบสัญลักษณ์ถูกไหมลูกผังงานแบบสัญลักษณ์ ดูนะ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้น เห็นไหม เริ่มต้นมีเริ่มต้นเหมือนกันเลยถูกไหมลูกมีเริ่มต้นเหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็มีอะไรกระบวนการเป็นข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5เหมือนกับ อันเมื่อกี้เลยถูกไหมลูกแต่แค่อยู่ในรูปแบบของสัญลักษณ์ถูกไหมครับไอเนี่ยเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ครับที่มันเป็นสีเขียวกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยลูกกรอบสี่เหลี่ยมลูกศรนี่ก็ใช่นะลูกศรตรงนี้ก็ใช่นะครับ เห็นไหมกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยใช่หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นวงกลมแบบนี้ ก็ใช่นะครับเขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์เดี๋ยวในบทต่อไปเราจะมาเจาะดูว่าในแต่ละสัญลักษณ์เนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะครับไอ้วงรีเนี่ยหมายความว่ายังไงไอ้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะครับลูกศรตรงนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ โอเค อ่ะเราไปที่แบบฝึกหัดของเรานะครับเนาะ อ่ะ เขาให้เขียนใช่ไหมลูกคำอธิบายในการเดินทางของตัวละครเป็นขั้นตอนในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างเป็นแบบ สัญลักษณ์แล้วกันเนาะจะได้ ผ่านหูผ่านตานะครับผ่านหูผ่านตากันเนาะสัญลักษณ์อ่ะเราก็ ตอบวิธีตอบนะลูกหนูก็เขียนต่อตรงนี้เลยนะต่อตรงนี้เลยนะวาดตรงนี้ต่อครูเลยนะ ไม่ต้องวาดข้างๆเหมือนครูนะครับเนาะนี่ครูเขียนให้เธอดูนะครับเขียนให้มันดูง่ายเนาะอ่ะ ผังงานแบบสัญลักษณ์ทำอย่างไรนะครับก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับก็คือ ต้องเริ่มอะไรลูก เริ่ม ต้นถูกไหม เริ่มต้นถูกไหมครับแล้วก็ เป็นแบบวงรีนะครับวงรีไม่ใช่กรอบสี่เหลี่ยมนะครับเป็นวงรีคุณเห็นหลายคนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมหมดเลยก็ให้ไปแก้ไขด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีลูกศรชี้ลงมานะครับต้องมีลูกศรชี้ลงมาด้วยนะครับจากนั้นก็เป็นการปฏิบัติงานนะครับเริ่มต้นเสร็จแล้วข้อ1นกสีแดงทำอย่างไรนะครับข้อที่1ถูกไหมก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมลูกเหมือนเมื่อกี้กรอบสี่เหลี่ยมนะครับเปรียบเสมือนข้อที่1อ่ะข้อที่1นกสีแดงมันทำไมลูกมันก็ เดินใช่ไหมนับลูกศรของเขาด้วยนะที่ตัวอย่างเอาให้มาด้วยนะครับเนาะลูกศรสี ส้มตรงนี้ลูกนับด้วยนะครับนกสีแดงก็เดินทำไมลูกเดิน หน้าถูกไหม เดินหน้านะครับเดินหน้า เดินหน้าถูกไหมจากนั้นก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบมันนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมไม่ใช่วงรีนะ อันนี้ครูวาดให้ก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะไปอธิบายในบทถัดไปว่าทำไมเราต้องวาดสี่เหลี่ยมทำไมเราต้องวาดวงรีนะครับโอเคนะจากนั้นก็เอาลูกศรลง มานะครับลูกศรลงมาจากนั้นเมื่อนกสีแดงเดินหน้าเสร็จแล้วนะครับเดินหน้าเสร็จแล้วเนี่ย เราทำไงต่ออีกมันก็เลี้ยวอะไรลูก เลี้ยวอะไรเลี้ยวขวา ไหมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมให้มันนะครับวาดกรอบสี่เหลี่ยมให้มันเนาะ วาดกรอบสี่เหลี่ยมให้มันจากนั้น ก็วาดลูกศรถูกไหมครับเลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็ทำไงต่ออีกเลี้ยวขวาแล้วก็ให้เลี้ยว อะไร เลี้ยวอะไรหน้ามาทางนี้ละหน้ามาทางนี้ให้เลี้ยว ซ้ายถูกไหมเลี้ยว เปลี่ยนปากกา เลี้ยว ซ้ายถูกไหมครับเลี้ยวซ้าย จากนั้นก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมให้กับมันเนาะจากนั้นก็ทำลูกศรลงมาแบบนี้นะครับลูกศรลงมาแบบนี้ จากนั้นต่อไปนะครับต่อไปไล่ไปเลยนะครับไล่ทีละตัวเลยเนาะ เดินหน้า เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายถูกไหม แล้วก็ต้องเดินอะไรลูกเดินหน้าอีกรอบไม่ได้เลี้ยวนะ เดินหน้า เดินหน้านะครับ เดินหน้านะครับ เดินหน้าเสร็จแล้วอะไรต่ออีกครับ เดินหน้าตรงนี้ถึงตรงนี้อยู่ก็ให้เลี้ยวอะไร ขวาหรือซ้ายก็คือเลี้ยว ซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้ายเนาะ นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้ว งานต่ออีกลูก เลี้ยวซ้ายเสร็จก็เดิน ใช่ไหมเลี้ยวมาแล้วก็เดิน หน้า นะครับเดินหน้าเนาะ เดินหน้า ถูกไหม จากนั้นเดินหน้าเสร็จแล้วแล้วไงต่ออีกเลี้ยว อะไร ซ้ายหรือขวา ก็ต้องเลี้ยวอะไรลูกเลี้ยว ขวานะครับเลี้ยวขวาดูทิศทางดีๆนะเลี้ยวขวา ครูไม่พอแล้ว หมายว่ามันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เลี้ยวขวาเขียนชิดไปเนาะ เลี้ยวขวานะครับจากนั้นมาลูกศรมาเหมือนเดิม เลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็เดิน เห็นไหมลูกเลี้ยวขวาเสร็จแล้วเห็นไหม ตรงนี้ก็เดินไปข้างหน้า เดินหน้า เดี๋ยวครูขอลบอันนี้แป๊บหนึ่ง จะได้มีพื้นที่ในการ เขียนเนาะ โอเค นะครับ พอเดินหน้าเสร็จแล้วปุ๊บเดินหน้าตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้เลี้ยวอะไร เลี้ยว ขวาหรือซ้ายมาตรงนี้มาตรงนี้เลี้ยว ขวานะครับเลี้ยวขวา เปิดสักครู่เลี้ยว ขวา เลี้ยวขวา จากนั้น ก็เนี่ยเราลูกเลี้ยวขวาเสร็จแล้วเลี้ยวขวาขึ้นมาแล้วเดินหน้าอีกกี่ครั้งลูก ดูเร็วๆเลยเดินหน้าอีกกี่ครั้ง2 ครั้งถูกไหมเราก็เขียนไปว่า เดิน หน้า2 ครั้งนะ เดิน หน้า แล้วกรอบสี่เหลี่ยม นะครับเดินหน้า2 ขีดลงมาอย่างนี้ นะ จากนั้นอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม นะครับก็เลี้ยวอะไร ขวาหรือซ้ายเลี้ยว ขวาถูกไหมลูก เลี้ยว ขวา ถูกไหมตีกรอบให้มัน จบหรือยัง จบหรือยัง ขั้นตอนหมดแล้วถูกไหมขั้นตอนหมดแล้วเลี้ยวขวาเสร็จก็ถึงหมูสีเขียวเลยถูกไหมแต่เราเขียนผังงานสมบูรณ์หรือยังลูก เราขาดอะไร เราขาดอะไรเลี้ยวขวาเราจบเลยไหม มีอะไรสุดท้ายลูกปิดท้ายเสมอก็คือต้องเป็นอะไรครับ เป็น อ้าวโอไม่พอแป๊บหนึ่งนะ มันไม่พอไหมลูก แป๊บหนึ่งนะครับน้องคือลบก่อน เมื่อเรามีจุดเริ่มต้นเราก็ต้องมีอะไรลูกมีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดจบใช่ไหมก็คือต้องเขียนลูกศรลงมาอีกหนึ่งตัว เขียนคำว่าจอโอบอ จบนะครับเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่า ไม่ใช่ต้องเป็นรูปวงรีรูปวงรีนะลูก แต่ว่าไม่ค่อยตรงนะรูปวงรี รูปวงรีนะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอน ของเรานะครับจากการพา นกสีแดงไปหาหมูสีเขียวเป็นยังไงเยอะไหมลูกดูสิเยอะไหมเนี่ยเยอะมากเลยไหมเยอะมากเลยยาวเฟือเลยไหม นะครับให้ วาดตามครูไปเลยเนาะให้เขียนตามครูไปเลยนะครับใครที่ยัง ไม่ได้ทำหรือทำยังไม่เสร็จนะครับหรือใครที่ ผิดก็ แก้ไขผิดให้แก้ไขเนาะสำหรับวันนี้นะครับเนาะครูก็ มีเพียงแค่นี้นะครับเนาะเป็นการเฉลยใบงานแล้วกันเนาะที่เห็นหลายคนยัง อาจจะยังทำไม่ได้นะครับก็เลยมาเฉลยให้ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องที่ ยากกว่านี้อีกนะครับเนาะก็เป็นเรื่องอัลกอริทึมเหมือนเดิมนะครับอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนอัลกอริทึมเหมือนเดิมนะ แต่จะเป็นอัลกอริทึม แบบที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับเนาะซับซ้อนขึ้นไปดูสินะครับมีแผนผังอาคารด้วยเห็นไหม แล้วก็เราจะมาเรียนความหมายของแต่ละสัญลักษณ์ว่ามันคืออะไรถูกไหมลูกเห็นไหมลูกสัญลักษณ์วงรีเมื่อกี้นะครับหมายถึงการเริ่มต้นและหรืออะไรลูกจบการทำงานถูกไหมครับแล้วก็สัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหมายถึงการปฏิบัติงานครูทิ้งไว้เป็นน้ำจิ้มก่อนละกันเนาะยังไม่ได้สอนลึกลงไปนะคราวหน้านะครับอาทิตย์หน้าเรามาเรียนโอเคนะ โอเค วันนี้ครูก็มีแค่นี้ครับยังไงก็ อย่าลืมทำนะครับเนาะการบ้านก็คือคะแนนเรานั่นแหละนะครับเนาะเรียนออนไลน์ก็จริงแต่ต้องมีงานส่งนะจ๊ะเด็กๆนะครับ สวัสดีครับ